พราหมณ์ชูชกหลังจากที่ได้กันหาชาลี ไปหอดดานหิมพานต์มันกะทะยานขึ้นเทิงอูแขนกันไปใหม่ ในข้าวครั้งนั้นเทพทอนไทยพิทักษ์ป่าสงสารเห็นสองกุมารบ่อาจน่องใดนิ่งความเป็นจริงกะน้ำป่องปกป่องบ่ได้ห่างไพ่ต่างๆหลอบด่านสิพานพ่อกะบ่มีเทพทั้งสองวานีได้เปลี่ยนแปลงกายาเป็นสันตาชีไพ่พมที่นวลนองผ้ากันทำทาผ้ากันห้องหากุมารอยู่วอนวอน มนปลาดอนหมูปลาไม่มาไก่แล้วแลนเถิง ทั้งอุ้มอ้อยเอาให้ทั้งอุ้มอ้อยให้เอาใจ ว่าขวัญมาเยอะไผมาพ่านมาตีตองโบยตีลูกของแม่เบิงห้อยแสฝ่าตองสองหลากระดังกัน แม่นี่ให้โศกันคันวิ่งแลนน้ำหา แม่นี่ให้โศกันคันวิ่งแลนน้ำหา อานิจจาชีวิตลูกละกรรมแต่ยังหน่อยแม่นี่ใจแขนใจห่อยแลนน้ำห้อยจนคอยบาย บุญแม่หลายจังในพอเห็นหล่าอยู่ป่าเขาเทพธิดาเทพประบุตรพองเว้าทั้งหนวดนองดอกสององค์หาวาลีมาสงสะอาดองค์สองแก้วเบิดห้อยแสแล้วสองสีกะสอยเสือนเทพธิดากะเยินเขาทิพถวาย เสร็จเรียบแล้วแล้วก็เข้าสู่พระเผาตักสองอาลักกอมนินท่านอนนิ่งนอนบ่ติ่งในคืนนั้น จวนเวลาเป็นมือใหม่เทพทรไทยก็จำให้สิห่างหนีก็จึงผูกมัดไว้เถาวันดอกคือเก่า หายโตเขาผู้เขาดอกลีซอนได้15 ขวบมือแต่น้ำป่องซอยถนอมนี่แหละเนาะพี่น้อง พ่อแม่สาธุชนคนที่เคยทำบุญได้ก่อคุณดอกเอาไว้ย้ำมีไพ่มาหุ่มบุญคุณกับกลุ่มเกียรติคือดังลูกพระเวทเจ้าสองหลาได้ผ่านมา บัดนี้ว่าให้ซาสิเดินเลียงดอกเลี้ยงก่อนกล่าวถึงตอนพามชู้ชกได้จองจุงสองหน่อยผ้าเดินถอยร้อยเลี้ยวหล่อนบูดอนดอกซ่อนปลาได้15 ขวบมือแต่น้ำป่องซอยถนอม หัวใจเพิ่นขน้ำนองอามิตาผู้คิวกองก็เลยหลงปองทางทางเขาดอกเกาหลังไม่ใหญ่เอ๋ยตาพามชู้ชกหลงทางไปบ้านเจ้าของไม่ใหญ่เอ๋ยในคืนนั้นเทพทอนไทยเพิ่นก็ได้เนรมิตว่าให้ตาพามชู้ชกนี่หันหัวไปทางสีพี่ว่าสั่นปกติตาพามชู้ชกสิหันหัวไปทางเมืองเจ้าของเมืองกะลิง แต่ว่าในคืนนั้นเทพธิดาที่มา นอนนองสององค์มาปกป้องสองกุหาชาลีนั่น ก็ได้อวย หัวอูไปทางเมืองสีพี่ตาพามชู้ชกลุกพะโวเพเวก็เลยพาหันหาชาลีไปสู่เมืองประเสไส องค์พญาปูเห็นหลานจังสันก็เลยไทย สองอนาชาลีด้วยมาดคา ดังนี้ตามองค์พงเพศเวสสันดรมันกล่าวไว้ว่าถ้าแม่นเท้าชาลีนั้นมีราคาถึง 1,000 ทองคำ นะองค์พงเพศ 1,000 ทองคำเนาะ องค์พงเพศเวสสันดรมาดคาลูกไส้เอาไว้ 1,000 ทองคำเนาะ พระเจ้ากรมบรมศรีสนไส้ก็เลยไทยหลานชาลี่นี่ 1,000 ทั้งทองคำเนาะ 1,000 ตำลึงทองคำส่วนว่านางกันหานั่น ราคาลังละ700 700หมายความว่าเงินทองกับ100ขายิ่งขาไส้ก็ย่างละ100งัวควายสร้างมากก็ย่างละ100ร่วมไปแล้วถึง700โยมพ่อโยมแม่ แล้วก็มอบปราสาทหลังหนึ่งให้ตาพามชูชกพร้อมกับเลี้ยงอาหารตาพามชูชกอย่างอิ่มหนำสำราญโยมพ่อโยมแม่ ในตอนนี้อาตมาภาพ อากาเซีย เราถึงว่า องค์พญาบรมศรีสนไส้เห็นหลานทั้งสองผู้สองคนก็ดีอกดีใจอย่างหลาย ก็เลยสิสู่ขวัญในหลานหน่อยสองผู้สองคนให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญเด้อว่าสันขวัญเอ้ยมาเด้อว่าสันลูกหลานกูขึ้นมาบ้าน ขึ้นมาเฮือนเป็นดีเรียบร้อยแล้วก็เลยสิเลี้ยง ก็เลยสิเอิ้นสู่ขวัญให้ลูกให้หลานเจ้าของให้อยู่ดีมีแห้งว่าสัน แล้วก็ถามความเป็นอยู่ของ พ่อกับแม่อยู่เขาคีรีวงกตโยมพ่อโยมแม่ก็ฟังเด้อ นี่ เมื่อนาน จอมกษัตริย์ไทยสอนใช้ก็เลยไทยเอาพันคำมอบให้มาไว้พำพง มานั้นพาก่อนได้เลิกย่ำดีถึงวันมงคลก็เลิกดีดาพอ แล้วจึงเชิญจอมเจ้าสองสี่ขันน้อยอ่อนมาพามพร้อมสิเชิญขึ้นว่าเนี่ยควาน ว่า สีสีสีสุภมังคลาก้อยสองเสน่หาเจมเจ้า เยินยิ่งสุขี อย่าได้มีโพยภัยสิ่งใดขันมาตองคอยส่องลันลา ไอยากาทั้งคู่ให้ยืนอยู่กับโปเทละคาพันวัสายาใดดอยเดา บ่พี่เจ้าพันสีพี่คำทั้งอายากีเจ้าสอนร้อนกันเป็นคู่ นางโยธาองค์วันโพสีมังพร้อมว่าหมอละบวนแล้ว ไม่คำกะเกียนขาดแล้วจึงเอิ้นอ่อนขวัญล้านน้อยเชิญขึ้นว่าเนี่ยควานว่ามาเยอะ ควานลานน้อยกันนาชาลีเจ้ายากูนี่ เอ้ยให้เยินมันดอกเมื่อนปี